ครูรุ่ง Easylife สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ครูรุ่งพาออกมาดูน้องวัวของครูรุ่งที่เขาอิ่มนะ คือเขาอิ่ม เนื่องจากเมื่อเช้านี้ครูรุ่งให้เขากินหญ้าอยู่ในบ้านนะคะ อยู่ในบริเวณบ้านซึ่งหญ้ามันเยอะ แล้วเขาก็กินตั้งแต่ 7 โมงถึง 10 โมง <laughs> พอเขาอิ่มเสร็จ ให้เขาออกมาตอน 10 โมงเขาก็มานอน นอนตั้งแต่ 10 โมงจนตอนนี้เที่ยงละ ยังนอนอยู่เลย ฮัลโหล ไม่คิดหากินเหรอลูก ไม่คิดออกหากินเหรอคะ ยังอิ่มอยู่เหรอคะ นอนตั้งแต่ตอนจุดตรงนี้ยังเป็นร่มอยู่ จนตอนนี้แดดมาแล้วนะคะ ครบเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ตัวนะคะ มิ่งขวัญ แดดเผาแล้วลูก นอนแต่ 10 โมง ตั้งแต่ตอนนี้ยังร่มๆอยู่ จนกลายเป็นแดดเปรี้ยงแล้วอ่ะ นี่มันเที่ยงแล้วลูก ของขวัญ เป็นพี่ของมิ่งขวัญเอง มิ่งขวัญ ของขวัญ อันนี้ใคร ออมทอง ออมทอง อันนี้คุณแม่มีตังค์ คุณแม่ของมิ่งขวัญเขา มิ่งขวัญนี่กี่วัน 19 วันแล้ว ตากแดดนะคะ โอ้โห ไม่คิดหากินเหรอลูก ยังไม่ย่อยเหรอคะ ให้เขากิน 7 โมง 8 9 10 ประมาณ 3 ชั่วโมงโดยประมาณเนาะ เขากิน จริงๆแล้วเขายังไม่ได้ ไม่รู้ว่าอิ่มมากไหม แต่ว่าเขาเริ่มเดิน เริ่มแบบหาที่พักร่มแล้ว พอพาเขาออกมาข้างนอกเขาก็มานอนอย่างนี้ <laughs> เอ้ย คนนี้นอนข้างคุณแม่ ปันสุขนอนข้างคุณแม่ ปันสุข นี่ปันสุข ลูกสาวของแม่ แม่โชคดีขาว นี่แม่โชคดีขาว แม่โชคดีขาว นี่ปันสุขลูกสาวของแม่โชคดี เอ้ย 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 แดดเผาแล้วลูก นอนตั้งแต่ 10 โมง ยันเที่ยง จริงๆวัวเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ วัวคุณลุงจะเป็นอย่างนี้ เขาช่วงที่เขายังไม่อิ่ม เขาก็จะหากิน หากิน หากิน พอเขาอิ่มเสร็จแล้วเขาจะนอนพักจนเขาย่อย เขาถึงจะหากินอีกนะ นี่ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าย่อยเขาจะลุกหากิน แต่ถ้าเกิดเขายังหากินอยู่แปลว่าเขายังไม่อิ่ม นอนเกลื่อนกลาดาดเดือนเลยนะคะ น่าจะสักพักหนึ่งแหละเขาถึงจะพากันออกลุก โห นานมากอะ ตั้งแต่ 10 โมง 2 ชั่วโมงแล้วนอนอะ ท่านทั้งหลาย <laughs> ขอบคุณท่านทั้งหลาย ปันสุข โอเค ครูรุ่งปล่อยให้เขานอนดีกว่า นอนนะลูกนะ ครูรุ่งปล่อยให้เขานอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาหิวเขาก็ลุกเล็มหญ้าเอง หน้าฝนพอมีหญ้าเล็มอยู่นะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูรุ่งไปแล้วนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับน้องๆวัวทั้ง 11 ตัวของครูรุ่งไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ